ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยพบกับผมบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับตัวกีตาร์ VAT เนาะซึ่งก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาใน map นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง link ไว้ด้านล่างเนาะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปในนี้ เต้นให้ครบ1เพลงเนาะก็คือให้เรากดคล้ายๆกับ Roblox เลย คือให้เรากด ให้ครบ1เพลงนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ามันครบ1เพลงหรือยังถ้าเกิดมันจบเนี่ยมันจะหยุดเต้นเองอัตโนมัติเนาะเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะ โอเคนะครับ ก็เราเต้นจบ1เพลงแล้วเนาะก็ต่อมาให้ท่านผู้ชมตามผมมาได้เลย คือมันจะเป็นลูกศรเนาะก็ให้ตามผมมาได้เลยนะครับ เดินตามลูกศรนั่นแหละเนาะ โอเคนะฮะต่อมาให้เราเข้าไปใน ตัวปีRush to the VMR เนาะ ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกด E เนาะ โอเค คือภารกิจเนี่ยให้เราเล่น obby ให้ผ่านนะฮะ มันจะมีประตูอยู่ซึ่ง ผมค่อนข้างที่จะตกบ่อยนะครับ ก็จะเร่งความเร็วเหมือนเดิมนะ โอเคนะครับ เมื่อเราผ่านแล้วให้เราเข้าประตูไปเลยเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวลูกศรก็จะให้เราไปอีกสถานที่หนึ่งนะ ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็น สตูดิโอของเรานั่นเองเนาะ ก็ให้เข้าไปเลยนะครับ เดินเข้าไปเลย โอเค ก็เด้งมาแล้วให้เรากด E นะครับ เพื่อทำการเข้า แล้วกดตรงรูปโปรไฟล์แล้วนะ เรียบร้อย พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วให้เรากด E นะครับ แล้วให้กดเลือก เพลงอะไรก็ได้เนาะ กดเล่นนะฮะ โอเคเนาะ เมื่อเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้แบชพร้อมของฟรีมาเลยนะ ก็ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยรู้สึกขอกดติดตามแล้วก็กดซิงเกด้วยสำนี้ลาไปแล้วครับบาย